ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่มองวิวรีสอร์ทภูชีฟ้าจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน วันนี้พามาชมบรรยากาศของมองวิวรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ที่เป็นรีสอร์ทนะคะ ที่เราพักกันก็นี่ค่ะ จะเป็นแบบ กระโจม อันนี้นะคะมินิมอลมีใจมาก น่ารัก นะคะ ก็ ราคา อยู่ที่ 1,800 บาทต่อคืนนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือช่วง high season เดือนธันวา
มีอาหารเช้าให้ด้วย
ถึง มกราคมนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยแบบน่ารักมากนะคะ นี่ค่ะ
สายแคมปิ้งสายมินิมอล
สายแคมปิ้ง แล้วก็พอตอนเย็นๆเนี่ย อากาศดี คือเหมือนแบบเป็นแอร์ธรรมชาติมาก แล้วก็สดชื่นแล้วแสงก็จะส่องเข้ามาทางนี้นะคะ ส่วนห้องพักที่ไม่ใช่เป็นกระโจมแบบนี้ก็จะนู่นค่ะ ด้านบน 1,000 บาทนะคะ ราคา 1,000 บาทด้านบน แล้วก็มีธรรมชาติสวยงามดอกไม้ น่ารักมาก
เดี๋ยวพาไปเดินไปดู
เดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
อ่า
นี่เลยค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนี่
<laughs> มา
เดี๋ยวจะให้เจ้าของรีสอร์ทนะคะ
มาเที่ยวชมรีสอร์ทกันนะจ๊ะ
พาชม
ใครมีเวลาช่วงปีใหม่มาเที่ยวนะ มองวิวภูชี้ฟ้ารีสอร์ทนะ walk in มาได้เลยนะ
เดี๋ยวตาม
ฝากเบอร์โทรนิดนึง 0824289829 นะคะ มองวิวภูชี้ฟ้าจ้ะ
โหสุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่เป็นกันเองมากๆนะคะ
ดูดอกทานตะวันตู่ สวยมาก
สวยมาก
เห็นไหม
วันนี้เนาะ
ดอกเดซี่งามมาก
บ้านสวนคุณครูเนาะก็พาชมรีสอร์ทนะคะ พาเที่ยว
ดูสตรอเบอรี่เลย แล้วก็จะมีพญาเสือโคร่งซากุระเมืองไทยเยอะมาก อยู่รอบๆรีสอร์ทเลย อยู่รอบๆเลย
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่ปลูกไว้นะคะ ต้นงามมากๆแล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ออกผลแล้ว
ครูเดินไปตรงกลางเลยก็ถ่าย
ผลเริ่มชมพูชมพูแดงๆแล้วดกด้วย เพราะว่าอากาศดีมาก นะ เดี๋ยวอีกไม่ นานก็จะเป็นผลสี
เดินขึ้นมาดูข้างบนไหม
ค่ะเป็นด้านบนนะคะของมองวิว รีสอร์ท นี่นะคะ บรรยากาศ สดชื่นมาก นะคะ และนี่เดี๋ยวเราจะพามา ดูวิวสวยๆนะคะ อันนี้ที่เมื่อกี้บอกไปว่าเป็นห้องพักราคา 1,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ มุมนี้สวยมากเมื่อกี้มาถ่ายตอนที่พระอาทิตย์ก่อนตกดินนะคะ สวยสุดๆเลยนี่ตกดินไปแล้ว แต่เดี๋ยวท้องฟ้าจะกลายเป็นสีส้มที่จะสวยมากๆนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น ต้นพญาเสือโคร่งหมดเลยนะคะ ช่วงเดือนมกราที่มันออกดอก จะเป็นสีชมพูหมดเลย อันนี้ใช่ไหมคะต้นพญาเสือโคร่ง
ใช่พญาเสือโคร่งรอบๆรีสอร์ทเลยเต็มเลย
เนี่ยใช่หมดเลยแต่ตอนนี้ก็คือ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นสีชมพูหมดทั้งรีสอร์ทเลยค่ะ
มันจะเป็น แค่กิ่งคือว่าเดี๋ยวประมาณมกราก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย นะคะ ฝาก รีสอร์ทมองวิวภูชีฟ้ารีสอร์ทมองวิวภูชีฟ้ารีสอร์ทไปด้วยนะคะ
ภูชีฟ้ารีสอร์ท ติดต่อเบอร์โทร
ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร
082
082
428
028
428
082 428
9829
9829 เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่าง คลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ อากาศเย็นดีมากสวยมากนี่สตรอเบอรี่เยอะแยะเลย
สวยมากดูพระอาทิตย์
มีหมูกระทะด้วยนะคะ แล้วก็มี
พาไปดูหมูกระทะ
สามารถสั่งหมูกระทะได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อค่ะ ก็เป็นตรงโซนที่จำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ เรา มานั่งกินหมูกระทะกันนะคะ ก็จะเป็นโซนตรงนี้ โอ้ยบรรยากาศดีนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่ โหเมนูหมูกระทะนะคะ มาภูมาดอยนะคะ ต้อง
หมูกระทะ
ไม่พลาดเมนูนี้นะคะ หมูกระทะหูย ผักจุกๆเนี่ยมีเครื่องดื่มเย็นๆนะคะไวน์แดง แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยจ้า นี่จ้าเดี๋ยวเราจะนั่งกินหมูกระทะกันนะคะ ค่ะยามเย็นนะคะ เราก็มีหมูกระทะนะคะ ทานบน ภูชีฟ้านะคะ มองวิวภูชีฟ้ารีสอร์ทนะคะ หมูกระทะชุดใหญ่ๆเลยนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ดูเอานะคะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว รีสอร์ทมองวิวภูชีฟ้ารีสอร์ทนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ อยู่ใกล้ภูชีฟ้ามากๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาเป็นกันเองเจ้าของน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ได้ให้เบอร์โทรติดต่อจองที่พักไปแล้วนะคะ ทั้งต้นคลิปแล้วก็กลางคลิปค่ะสำหรับวันนี้ช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ